ได้เนาะแม่ เนาะ
มีแต่ของแปะเท่านั้น สัญญาณกลัวไอโฟน
สบายดีพี่น้อง มา ไอ้แขกน้อย สวัสดีครับ มือคือมื้อวานเด้
เฮ็ดดู
เฮ็ดเบิ่งดู เฮ็ดเบิ่งดู
เฮ็ดอะไร
เฮ็ดอะไร
กำลังกินนมอยู่
โอ้ กำลังกินนมอยู่ เออ โอเค โอเค เบิ่งพี่น้อง เครื่องแกงหน่อไม้เฮามื้อนี้ อุ้ย
แกงหน่อไม้บ่
แม่น ข้อยสิแกงหน่อไม้ให้เจ้ากิน เจ้าสิกินบ่
บ่
อ้าว เจ้าคือตอบแบบไม่มีเยื่อใยเลย หืม
เจ้าสิกินหยังบ่
เจ้าสิกินหยังซะ
ข้าวปุ้นบ่
โอ้ มักตำบ่ เอาหน่อไม้น่ะบ่มัก นั่นบ่
โอ้ย
ไอ้เต้ามึงนี่ อัน ข้อยว่ามันแม่นเห็ดถ่านอยู่บ่น้ำ
เอาก็แม่นแต่ว่า
นี่
แม่น
ขามันคือเป็นแปลกๆ แม่นแต่ว่า
เปิดกล้องอยู่แต่ว่า
เออ
สบายดี นี่พี่น้อง สิกล้ากินอยู่
เฮาก็ต้องดาดเบิ่งซะก่อน
เห็ดถ่าน เห็ดข่าซาใหญ่
นะ
เห็ดถ่านซาใหญ่
แม่นบ่
มันยังเขาก็บ่ฮู้เลยนะ มันสิตายสไตล์เห็ดดอกเดียวอันนั้นบ่จักนี่นะ
เห็ดอีหยัง
บ้านเด้บ่าวนับเอาอันอาจเก็บมานะ
หากน้ำน่ะว่าแม่นอยู่เห็ดถ่าน
แย่งคำบ่พอสิเก็บมาให้อีก อีหยังไปเลาะป่ามาเลยนี่นะ
โอ้ย ไปมาแล้วนี่ นี่ นี่ เห็ดปวกก็ได้ซ้ำนี่ นี่ เบิ่งแน่ นี่ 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 งามแท้ๆ
จังว่าได้หมากอันนี้ นี่ นี่ นี่
แม่น ลงห้วยลงฮ่อง ปวกนี่ก็ได้
โอ้ย เห็ดปวกอันนี้ แต่เก่าหมู่ใหญ่ได๋
บ่ใหญ่ กำลังออก
อันนี้นะ อันนั้นลองเบิ่งบ่ เคยกินอยู่ซุมเจ้ากะ
กระดาษเบิ่งก่อน
ต่างขานี่คือ
กะต่างขา จังว่า
คือเห็ดตัวอันซุมเจ้าเอามาวานนี่ดอกสีอันคือเห็ดไข่นั่นดิ
กะจังว่านั่นแหละ กะจังว่า
เอ้า มันย่านว่าเฮ้ย เห็ดเบื่อปนกันเว้ย
น่ะ เห็ดขามันต่างยังวะ
เออ ขาคือเกลี้ยงบ่ลุยอยู่ เห็ดถ่านแต่เก่าคือบ่ได้เป็นอันนี้เนาะ
จังว่านั่นแหละ เฮาสิกะใส่อยู่บ่ซะ
บ่ใส่แล้วคือย่าน
เนี่ย บ่ใส่แล้วก็ย่า แล้วก็เอาเมือให้แม่ใหญ่วงเบิ่ง
ต้องเซียนเห็ดพุ้นละเฮ้ย
ทางน้ำน่ะว่าแม่นเห็ดถ่านน่ะเพิ่นว่า
ว่าบ่ มันให้ขาใหญ่บ่ มันจะคือเห็ดข่าเลยบ่
ไม่ได้นะ มาตัวนี้ปัดคือ
ตัวนี้ก็คือ ต่างกันได๋ บ่เอื้อ ในตี้พื้นท้องมันนี่
กะหมู่เดียวกันนั่นนี่
เอา อย่ามันออกซับคือออกปน
ว่าบ่เฮ้ย
ต้มต่างหากเบิ่ง
<laughs>
ต้มเบิ่งแล้วก็ยำเบิ่ง
นะ ต้มแล้วก็ยำเบิ่งว่าซั่น กะยำบ่ล่ะ
บ่กล้า
บ่กล้าก็บ่ใส่เด้เฮ้ย นะ อันนี้นะว่าแม่นอยู่นี่ จุ่มนี่นะ
พื้นท้องมันสิได้น้อยๆดอก นี่เด้นี่ เออ อันนี้ยันว่า
ก็อันเดียวกันนะ มันเฒ่าแล้วเนาะตอนนี้
แม่นบ่จักเนาะ
หมู่เดียวกันนั่นแล้ว
บ่นำแล้วว่าแม่นบ่
บ่นำว่าแม่นนำนะว่า หากคนนะว่ามันคือก้ำกึ่งแต่เฮ้ยว่ะ พี่น้องว่าแกงเห็ดเบื่อสู่หมู่กินแล้วตายแหละ
ใส่ของร้อนๆ อยู่บ่ แขกมาค่ะ ผู้สิบ่
ยังบ่ทันมาบ่แขกนะ
ยัง
อุ้ย
ฟังเบิ่งผู้ป่วยน่ะอยากมาแล้ว เตรียมโตอยู่แต่เช้าพู้น ลาวบ่อยากอยู่ หมอเพิ่นว่าอยากให้อยู่อีก คือว่าจังซี่
ไปเด็ดอันแกงหน่อไม้ต้มซะก่อนพี่น้อง จั่งมาหาล้างเห็ดล้างหยังจั่งสิแกง หน่อไม้ไผ่ป่านี่แหละ
อุ้ย ไปหาเอามาใหม่ๆ นี่
ไปหามาแล้วใหม่ๆ นี่
บัดสิได้กินหน่อไม้ไผ่ป่า งามขนาดบ่ บ่
กะหลายอยู่
อันนี้คือใจไม่ไข่
เครื่องแกงพี่น้อง โอ้ย แมงวันน่ะก็จะแม่นตอม มีหมากบวบ มีฟางหมากเอือ ผักขะแยง อันนี้คือกระดูกงัว แล้วก็เห็ดพี่น้อง แล้วก็หมากพริกเนาะ ส่วนเห็ดถ่านยังบ่ได้ใส่นะทุกคน
กระดูกงัว
กระดูกงัว
มันดิบแล้ว
มันดิบนั่นน่ะ มันดิบ มันบ่ทันสุก
เออ เจ้าสิเฮ็ดอิหยัง
ข้อยสิแกงหน่อไม้ เจ้าสิกินอยู่
เจ้าสิใส่อันนี้นำบ่
แม่น ข้อยสิใส่นี่นำ เจ้าบ่อยากบ่ เจ้าคือบ่อยากแกงหน่อไม้
บ่อยากกิน
เจ้าอยากกินหยังซะ
โอ้ย อยากกินแต่ต้มหน่อไม้
นี่ดิต้มหน่อไม้นี่ เอ้า อ้าว หาว่าอยากกินต้มหน่อไม้ มันฮ้อนนะ อย่าไปใกล้
ใส่เครื่องแกง แกงหน่อไม้ ถ้านางตุ้ยๆ ตอนนี้ฝนตกห้ามจุเพิ่น จุเพิ่นไปแวะในเฮือนนะ
ทางเฮาผัดว่าบ่มีฝนเด้อพี่น้อง ฝนมาแต่ไสสิมาตกปานนั้น
เครื่องแกง
อันนี้คือเอามาแต่เฮือนนะ
มาเก็บหญ้าให้แม่เลยลูก
ของป้าข้างบ้าน
เฮาบ่ว่าง
เฮาบ่ว่าง
โอ้ย บ่ว่างก็บ่เก็บ
ลูกก็ได้ แต่แม่นบ่ว่าง
เจ้าพามื้อนี้ยังก็จังบ่ว่าง
นี่แหละ ซุมนั้นมาก็กินเลยพี่น้อง
โอ้ ค่อยนอนหลับได้ตื่นหนึ่ง
พอบ่เฮ้ยหน่อไม้เนี่ย
แกงเนื้อถึงแกงน้ำพ่อ
บ่ พออยู่หน่อไม้เนี่ย
ใส่อีก
เอาอีกวะ
จ้งพอแต่ซ้ำไว้ใส่ตำนะนั่นนะ
มันสิแกงหลายแต่บ่ฮู้แกงซ้ำมันแซ่บๆ นั่นนะ
เออ ซ้ำน่ะ
พอดีกินฮอดเนาะเจ้า
ไอ้แขกจะมามื้อแลงแล้วก็กิน
เออ เอาใส่ลง
ป้าจะได้
เออ ซ้ำนั้นเอาไว้
โอ้ยฮอด
ยังบ่ได้มา
มาแล้วบ่
เจ๊กินอยู่แต่ว่าผักมะแงะ
กิน
เหยียบใส่เด้อไก่หั่นเด้
อ เจ๊สีน่ะผิดกรรม มาแล้วค่ะ
เออ เจ๊ตุ้ย หลานน่ะก็ได้จะโค้ง
แฮง
ใส่แว่นตา
อยู่พี้บ่ได้มีฝนนะ
โอ้ย ย่านเหยียบไก่แล้วไว้ไหม
ฮอดไส ฮอดอันคอกงัว อันคอกงัวกันเนาะบ่
ฮอดแต่ฮอดแต่บ้านเจ้านะ บ่ฮอด บ่ได้ฮอด ฮอดเจ๊สมบูรณ์
บ่ฝนนั่น บ่ฝนนะ ความแฮงนะ ฮอดไส
ฮอดเจ๊สมบูรณ์
ไปเอาหัวนะ
มาก่อนนะเจ้าลงไป
ไปนั่นน่ะ
แฮง มาก่อนข่อยแต่หง
โอ้ย นักติดฝนอยู่ในเฮือนนั่น
เฮือนไผ
เฮือนข่อย
ไอ้มาอีกข่อยมัน
ผักมะแงะงาม
ใส่ เออ ซีบ่ได้กินบ่จะใส่
เป็นจังใดนุ่น แข่งฝนมาเนาะ ของคือเสียนี่นุ่นนุ่น
ซีบ่อยู่
ซีแล้วบ่ได้มา
ลาวกินอยู่บ้านเจ๊เจี๊ยบ
เจ๊เจี๊ยบ
ข่อยก็เก็บมา ข่อยว่าย่านเจ้าบ่กิน เจ๊ เห็ดอีหยังเจ๊นี่นะ
เหยียบซะเด้อไก่น้อยนี่เด้อ
อุ้ย คือออกอีกแล้ว
เห็ดถ่านข่อยว่า
มาลูก ไปนอน
นี่แต่ว่าคนแห้งมาแห้ง เห็ดถ่านใหญ่นี่แหละ นึ่งแซ่บๆ
ไว้ให้แขกนึ่งซะ
โอ้ย ก็ไปหามื้อเช้านี่ล่ะ แล้วก็เห็น แล้วก็พากันเก็บ แล้วก็เว้ากันกับเอื้อยเต้าว่า มันแม่นบ่เอื้อยเต้า
มันก็แม่นแหละ กลิ่นหอมบัดนี้นั่น
ก็บ่พากันใส่
คือก็เลยบ่พากันใส่ บ่มั่นใจนั่นเด้
บ่ บ่หานั่งอาบแล้วมาตั้งแต่ก็แม่นนั่งมา คนบ่ห้ามนั่ง นั่งแว่บ่
ถ่านใหญ่หวา
แล้วแว่เฮือนนั่นบ่าวเอื้อนี่แล้ว
อันนี้น้ำมันสิใหญ่บ่ ตัวนี้เห็ดถ่านใหญ่ แต่ว่าคือเข็มน้อย เห็ดถ่านนะ กลางตัวนี้มันแม่นใหญ่
บ่ ทุกคนว่าเห็ดถ่านมันเป็นแก่ๆ มันแม่นบ่เต้า
ดอกงามก็ใส่คือกันนั่นน่ะ
โอ้ย ก็เห็ดถ่านนั่นล่ะ
บ่ว่าให้อันให้แขกนึ่งซะ
แต่บ่แม่นตัวเลือดปานใดตัวนี้
มันบ่แม่นเห็ดถ่านเลือดตัวนี้น่ะ
แม่นอยู่ แม่นคน
บ่คนน่ะก็มาฮอดคนน่ะก็ บ่อยู่ในที่เขาแบบแข็ง
ใช่นะ ตอกปลาแดกจะได้ป่ะ
มันดีน่ะ
ตัวใหญ่ก็อยู่เทิง ตัวใหญ่ไม่ใช่
เออ
มากับ
ผัวไง มาด้วย มากับผัวมาด้วย
ผัวมาเปียก
โอ้ย ฝนตก ทางกำลังแห้ง
เอาอีกแล้ว กินอีกแล้ว
ใช่เลยนะ เจ้าบ่ได้ใส่เกิบ
กินข้าวก็ลูก
อีชอบผู้เมียมาเข้าไปอยู่ในเทศแต่แม่พุทธไปชี้มันจะไปดอดอผู้โคกินแต่จัง อย่ามาหักทับตายตั้งแต่คนไปว่ายันเป้โอ้ย
คุณเลอ เจ้านะ
บ่ แต่ว่าสองผัวเมียเข้าไปอยู่ในตารางเตียงนั่น ผีหลอกขนาดเลย บ่ว่าสิหักทับหัวตายยังเข้าไปอยู่
เออ อยู่บ้านวานะ
นี่บ่ เจ๊คือแนวนี้บ่นี่นะ
ได้จังกล้าเข้าไป มันหักทับตายสิได้ไปบ่ แต่มันสิโลกอันนี้ร้อนเลยกล้าเข้าไปชน
โอ้ย ปลาแดกคืองามแท้เจ้า
งาม
อย่าเชื่อหลายเด้อ
แซ่บ ข่อยซื้อ อันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกันนี่แล้ว มันจังบ่สม
เออ
ปลาแดกเก่าเขา เขาว่า
เฮาน่ะเบิดแล้วปลาแดก
โอ้ แซ่บเด้อ มีปลาแดก
อยู่บ้านก็บ่ได้ละปลาแดก บ่ได้ 5 ปีนี่
โอ้ย
ลืมไปเลย
เยี่ยมมาเต็ม โอ้ย งามบ่ มันค่อยมาตายไปแล้ว มันดออะไรมันเป็นงั้น ดอกก็เอา
ดอนะยามนี่พอได้ปลูกแล้ว
ในเฮือนน่ะมันมีแต่งัว เขายังเข้าไปยังปลูก มันบ่ได้กิน
เดือน 9 เดือน 10 นี่เขาเริ่มปลูกแล้วดอนั่น
โอ้ย เครื่องแกงเพิ่น โอ้ย คือบ่งมไว้บ่เอื้อ
มีแต่แมงอันนั้น
มีแต่ผึ้ง มีแต่แม่ผึ้ง
เดี๋ยวลงเลยล่ะ
บ่ได้ ตัวนี้นะเนี่ย มันเบี้ยมันก็มีขยะอยู่ ติดบ่
ติดหากมันมีนี่ แต่ก็ยังเอาใบมันปลูกดอกปลูกก็ยังได้
แลกเงินได้ไหม
โอ้ย
หม้ออึ่ง
ใบหยัง
500
เอ้า เราคงได้เงินใบ 500
เอาค่าเรือรถ
เจ้าสิไปไส บ่แกงหน่อไม้
บ่
ทำมาเด้อ
เอาบ่กินได้แกงหน่อไม้
ลืมซื้อเซลลอนมาให้เลยเด้อแกน
20 บาทก็บ่ขายบ่หมด
กระดูกงัวลงไปแล้วนะ
บ่ไปดอก มันฝนตก
กินแกงหน่อไม้นะ
บ่นะ กินข้าวแล้วเดี๋ยวอยู่หน้าดู
เออ โลกไปบ่แม่
เอาลงมา
เอาลงโลด
แล้วถ้าปวกนะ
โอ้ย
เฮ้ย นี่ปวกใส่ได้
เห็ดปวกพาน
ปวกพาน
บ่ คนสิมามื้อใด
ว่ามื้อนี้ อร่อย เออ เอาเลย
ไปไปนะ
เจาะ เจาะ
มา อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อย่าหมุน อย่าหมุน
เต็มหม้อเลย
เอาบ่สิตำข้าว แค่ไอ้คนก็มานั่งบ่
เออ เต็มหม้อเลยนะทุกคน แกงหน่อไม้แบบนี้
เต็มเลี้ยนแล้ว
เอาลงกับบ่บวบ
เอาลงโลด
ซื้อไว้ก่อนนะ
ผักได้ซะ
แม่ กลืนบ่เม็ดเลย
กลืนแล้วนะ แต่หมากข้อน้อยพอโปรตีนยังกลืน มันบ่ทันหมู่เลย จะไปบุญบ่แก้ จะไปหาบุญหาบินเด้อ กินโดนแต่ในหมากข้อทออีหยังยังกลืน
มันยังบ่ทันสุก มันเลยอยากส้ม
เอาเก่ามากินส้มเนาะ จ้ำเกลือ
ส้ม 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 ส้ม
คือบ่โพดจักเทื่อละหม้อ
จัก
มันยังมีแต่คนลง คนลง แกงหน่อไม้มื้อนี้บ่เคี่ยวเด้อพี่น้อง เพราะว่าย่านางบ่เคี่ยว
ให้หม้อพดก่อน
ใส่หม้อ
ใส่ชูรส ปี๊บ พอ
ย่างคือเจ้า บ่ได้กว่า ย่างคือเจ้า ไปกดย่องจ้องจ้อง
กดซื่อ ซูม ซูม
แกงหน่อไม้เนี่ยใส่ผงชูรสเยอะๆ ฝนตกกะฮ้อนเนาะ โอ้ย กล้ามก้นเลยเฮ้ย กล้ามก้นแล้วนะ
เจ้า
บ่แม่นนะ รถอิหยังอืดอืดอยู่แท้นี่
บ่เห็นรถไหม
บ่เห็นบ่
ไม่วางได
แถวพี่ภาษานี่นะ
มันบ่ได้มีรถแถวไหน
มันต้องเฮ็ดหยังซะ
<laughs>
พี่หลอก พี่หลอกเฮาแล้วแต่เจ้า
ไปมานะ
จะใส่หมากพริกหล่ออยู่อ่ะ
แล่นมา มันกายกว่านั้นรถ มันมีจะคือร่างกายโยงนะ รถคือรถฟอร์ดนั่น จะคือรถทหารจะฮืนนั่น
รถนั้นแล้ว
บ่เจ้าเขาก็แล่นตามทางไหน มันก็บ่ได้หยุดไหน
เพิ่นบ่มี เพิ่นบ่มีเสื้อใส่แล้วนะ
แต่ลงเฮือนนะมาเสียใส่เบาะรถแล้วเห็นมืดบนแล้ว ก็บ่ใส่ดอกวิดอยู่ดอก ก็บ่เอา วิดอยู่ดอกว่ะ
อาตียังอยู่ในเฮือนหั่นบ่จัก
เฮือนนั่นแหละ
โอ้ย ฝนบ่เซาแล้วบ่มาดอก ผู้นั้นน่ะ
นั่งออก
โอ้ย ผู้ช่วยผู้สอง
ใส่หอยลงนำ
กินหอยจังหาก
นั่น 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 ผู้ที่บ่กิน
ถามแต่มานั่น คิดว่าแกงหน่อไม้บ่ ตอบแบบบ่คิดเลย
มากินข้าวดิ เฮ็ดนะ มันสิกิน
บ่กินแกงหน่อไม้แล้วสิกินหยัง
กินหอยก็ยังว่า
คิว พ่อจะสิซื้อหยังมามื้อนี้
เสื้ออิหยังก็ลูก
เอาพวกมาซิมดู
เสื้อประตูบูด
บ่เบอร์หอยกะโลกบ่ได้ว่าเด้อ
เขาบอกว่าอยากสั่งเสื้อประตูบูดมาอยู่ เขาก็สั่งอยู่
หม้อมันอึ่ง เออ ถ่านมันบ่กันนั้นเฮือง
มันก็ตกอยู่ คนหอมก็ไข่
ก็เอาลงแหละ ผักอันโบกมานั่นน่ะ ผักมะอึนะ
โอ้ นักเรียนกันลง กินข้าวแล้วเลย ใจเย็นๆ คนก็ได้เนาะ โอ๊ย บ่ คิดว่าเขาแก่แล้วนะดิ หอมจังเลย
แกงหน่อไม้ แซ่บๆ
มาเด้อ ใส่ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ใส่ทุกอย่างเลยเด้ ใส่กระดูก ใส่หอย ใส่เห็ด โอ้ย ใส่หมากบวบพร้อม หมากบวบมากิน ล้างขวดออก ออก ออก ออก
กินร้อนซ้อนกลาง จาง จะต้องเอาใส่รสปลาแดกนะ เติมปรุง ปลาแดกปรุงลงไปอีก โอ้ เบิด
มันหนีบมือดิลูก จ้า ไอ้ตุ๊กมาตามมา เอานี่ เอากระแตนี่ เอา มามือแรกเลยละ เห็นไหม ฝนตกกับแข้งเลย ฝนเช้าก่อน
ใส่ผักมะแงะ ผักสะแงงนา
น้ำมันบ่ได้มี ไปได้นะฮะลูก
แซ่บไม่แซ่บมันรู้ไป
คันใหม่บ่ตัวนี้นะ
ซื้ออะไรก่อนนะ
มีหนังสือก็พอซื้ออยู่ดอก ว่ารถมีหนังสือ
ตุ้ย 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 มาซิมให้แน่
มาซิม
แซ่บบ่แซ่บ
โอ้ บรรยากาศฝนตก ตกรินๆ ตกรินๆ สิตกอีหลีก็บ่ตก พอตกรินๆ
เอา แม่ ไม่นอนพร้อมไก่กับสิลุกไว้อยู่ดอย ไปซื้อกินไปนอน ไปอยากลงหากิน
สุกแล้วจ้า แต่อาร์ตี้ยังบ่มา
กินถ่า กินถ่ากิน
แกงอร่อยอร่อย
ตักจักถ้วย สองถ้วยเนาะ
เฮ็ดสองถ้วยเอา
ชิมกันนะ
อุ้ย เยอะค่ะ
โอ้ย แมงวันเอ้ย มันหลาย
88 เลขลาวนะ
โอ้ย จักอีหยังบอก คือมาฮือฮือได้บอก
เอ้ย กินถ่าเด้ออาร์ตี้เด้อ
อาร์ตี้มีมากินถ่าเด้ออาร์ตี้
นางกินคนที่เพื่อน นางหูกระถาหัน
ตักเข้ามาในหอยนั่น
เนี่ย เอาไปอยากใส่
ปูนผู้อยากกินนั่น พอแล้ว
รถนะคะ รถเนี่ยมันอะไรก็เปียกนะ ก็จุ่มนะ มันเปียกมันจะขุ่นก่อนนะ
นั่งลงตัวพ่อ อย่าห่าวหลาย อย่า กินข้าวแล้วเต้นทั้งมันบ่อยู่ท้อง อย่านะ อย่านะ โอ้ย คนนะ
บ่ บ่แม่
น่ากินมาก
ขึ้นต้นเลยบ่
เป็นจั่งใด หอม
นั่น ที่ถามน่ะตอบอย่างมั่นใจ
เฮาบ่กิน
เป็นตาแซ่บว่าซั่น
ตาแซ่บแล้วบ่คิว
หาไม้จิ้มมาโลดเด้อ
ไป
นั่นช่องมันได้ขอเฮ็ด เอาเด้อบ่าวนะ เอาเด้อ
บ่ เฮากินข้าวอันเหนียวเฮา
เจ้ากินข้าวเหนียวบ่
เออ
ให้แน่จะเอาข้าวเจ้า
เป็นจั่งใดโนน แซ่บอยู่บ่ หืม
ตอนนี้
แซ่บบ่คิว เฮ้ย ผู้ตอบก่อนหมู่นะ เฮาบ่กินแกงหน่อไม้
เอาเด้อ มาเด้อ อาร์ตี้เด้อ
กินถ่าเด้ออาร์ตี้ ฝนตกแล้วนางยังบ่ทันมาฮอด แต่ว่าเฮาก็สิกินถ่าพี่น้อง มื้อนี้แกงหน่อไม้เฮา มาเด้อทุกคน โอ้
อีหยัง อย่าเอามาเกิบนั่นลูก
คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ จะคอยติดตามคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ กินแล้วก็สิได้แกะหมากบัวถ่าเอื้อยซีคือกัน อันนี้ก็ได้ เออ
กินแล้วทางนั้นนะ
เอื้อยซีนะ น่าสิกำลังกินนะ
มาเด้อเด้อเด้อ
โอ้ย เราผิดกรรม
ยังฮะ